เลขาธิการนายกรัฐมนตรีมีการชี้แจงผลงานรัฐบาล หนึ่งร้อยแปด วันประสบผลสำเร็จครอบคลุมทุกด้านพร้อมย้ำยังไม่ปรับครม.และไม่เปลี่ยนนายกรัฐมนตรีครับ นายแพทย์พรหมินทร์ เลิศสุริเดชเลขาธิการนายกรัฐมนตรีกล่าวสรุปภาพรวมของการทำงานของรัฐบาลใน หนึ่งร้อยแปด วันนะครับว่ารอบ สาม เดือนที่ผ่านมารัฐบาลนั้นดำเนินการทุกอย่างอย่างมียุทธศาสตร์โดยแบ่งเป็นการแก้ปัญหาวิกฤตเศรษฐกิจยกระดับคุณภาพชีวิตลดภาระค่าครองชีพให้กับประชาชนทั้งการแก้ปัญหาหนี้ทั้งระบบลดค่าพลังงานกระตุ้นการท่องเที่ยวและนายกรัฐมนตรียังให้ความสำคัญกับภารกิจต่างประเทศเพื่อสร้างความเชื่อมั่นและเปิดตลาดดึงดูดการค้าการลงทุนจากภาคเอกชนใหม่ๆสร้างฐานการผลิตรถยนต์ อี วี ในไทยเพื่อพลังงานสะอาดและผลักดันให้ไทยเป็นศูนย์กลางของภูมิภาคอย่างยั่งยืนโดยอาศัยเทคโนโลยีดิจิทัลมาส่งเสริมการทำงานอย่างมีศักยภาพส่วนด้านสังคมและกระบวนการยุติธรรมเน้นการแก้ปัญหายาเสพติดนำผู้เสพบำบัดรักษาตัดตอนผู้ค้าและเผาทำลายยาเสพติดทันทีที่จับกุมได้รวมถึงเร่งปัญหาแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับร่วมกับประเทศเพื่อนบ้านขณะเดียวกันรัฐบาลนั้นผลักดันนโยบายซอฟต์พาวเวอร์เพื่อดึงศักยภาพของคนไทยมาใช้ในการสร้างรายได้และยังให้ความสัมพันธ์กับให้ความสำคัญกับภาคการเกษตรนะครับเน้นการลดต้นทุนการผลิตและสร้างรายได้
ยังอยู่
พร้อมกับเปลี่ยนสปก.เป็นโฉนดเพื่อการเกษตรเพื่อสร้างความมั่นคงด้านที่ดินให้กับเกษตรกรให้มีที่ดินทำกิน
ตัวเลข อัตราเงินเฟ้อนะครับตอนต้นปี
สำหรับปีหน้านะครับรัฐบาลก็ยังคงมุ่งมั่นที่จะแก้ปัญหาเศรษฐกิจด้วยการหาตลาดโลกรองรับภาคการเกษตรและยืนยันโครงการเติมเงินดิจิทัลหนึ่งหมื่นบาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตนะฮะจะเป็นไปตามแผนที่กำหนดไว้อย่างแน่นอนและก็ย้ำว่าทุกอย่างนั้นได้พิจารณาข้อกฎหมายมาเป็นอย่างดี
ประมาณ ลงมา เหลือหนึ่ง อันนี้เป็นต้น มันไหลลงไปเรื่อยๆหนี้สินของประชาชนก็เพิ่มขึ้น ผมจะบอกว่าเศรษฐกิจดี กำลังดีขึ้นดี คนคนดีเนี่ยคนที่มีตังก็ยัง
และรัฐบาลมีจุดมุ่งหมายที่ชัดเจนคือ
แต่คนลำบาก
ยึดมั่นประโยชน์ของประชาชน
ข้างล่าง
อย่างไรก็ตามในรอบสามเดือนสิ่งสำคัญที่สุดคือการกอบกู้เกียรติภูมิประเทศไทยในเวทีโลกทำให้สามารถเปิดตลาดและฟื้นความเชื่อมั่นจากต่างประเทศ
สถิติหลายตัวเราจะเห็นได้ว่า ปีนี้ คนค่าใช้จ่ายนะครับต่ำประมาณประมาณหมื่นห้า นะครับพวกนี้พออยู่ได้
ทำให้เศรษฐกิจนั้นเติบโตได้
นะครับแต่พอ
เพราะว่าทั่วโลกนั้นเชื่อมโยงกันหมดนะครับขณะเดียวกันการกอบกู้วิกฤต
เพราะค่าใช้จ่ายเนี่ยเกินกว่าตัวรับก็มีร่างกายคนแล้วแต่มีหนี้อยู่ได้ด้วยหนี้สินเพราะฉะนั้น
ต่างๆรัฐบาลก็สามารถทำได้เร็ว และก็มีจุดเด่นนะคือเป็นรัฐบาลของประชาชน
ตัวเลขหนี้สินเป็นตัวหนึ่ง ที่บอกชัดว่า
แม้จะมี
หนี้ของประชาชน
พรรคการเมืองหลายพรรคนั้นร่วมรัฐบาลก็ตามครับ
นะครับหนี้ครัวเรือนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับตัวเลขเก่าๆก็คือตั้งแต่สมัยปี
สำหรับกระแสข่าวการปรับคณะรัฐมนตรีนั้นหากจะมีการปรับคณะรัฐมนตรีก็ต้องถามก่อนว่าจะปรับเพื่ออะไร
สิบปีที่ผ่านมาเริ่มจากเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของจี
หากเป็นประโยชน์ต่อประชาชนหรือว่ามีคนที่เหมาะสมมาทำงานหรือปรับให้การทำงานคล่องขึ้นก็สามารถปรับได้
ดี พีปัจจุบันเป็นเก้าสิบเอ็ดจุดหก เพราะฉะนั้น ทุกมันอยู่ในช่วงกลุ่มต้น
ซึ่งเป็นเรื่องที่ปกตินะฮะแต่ว่า
คนที่มีรายได้น้อย
ไม่ใช่การปรับครม.เพื่อเสถียรภาพ
เราก็มา
แล้วก็ย้ำว่าปัจจุบัน
นะครับ
นายกรัฐมนตรียังชื่อเศรษฐาทวีสินไม่มีความจำเป็นใดๆจะต้องปรับเปลี่ยนในขณะนี้
บังเอิญเราทำงานเร็ว เร่งเร่งทำงานต้องเร่งทำงาน
พร้อมย้ำว่ารัฐบาลนั้นยังมีความแน่นเหนียวกันด้วยครับ
หลายเรื่องจึง ไม่ได้อธิบายกันชัดที่จริงเนี่ยมันเชื่อมโยง